สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องตี 8carat นะครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะทำ Vlog อยู่ในช่วง What the Vlog นะครับผม ก็เรากำลังจะไปที่ตึกคณะไปรอรถนะครับ เดี๋ยว ตัดไปที่ตึกคณะอะไรก็แล้วกัน โอ้ โอ้
มงคล
No, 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 no. พร้อมไหมครับ พร้อมครับ ได้ยินอย่างนี้ผมก็สบายใจ
ชนะเลิศถ้วยรวมกีฬานะครับในการแข่งขัน
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำ ภารกิจ ดูแลโรงเลี้ยงไก่ วันนี้เรามากับ คุณ AO Story นะครับ จากช่อง AO Story ซึ่งยังไม่เกิดขึ้นมา ว้าว
ไก่เยอะมากถึงที่
ดูเขาสิครับ มันต้องผู้ชายคนนี้ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่ไงครับ เป็นไง ดูภาพช้าอีกครั้งก็ได้นะ โอ้โห นี่มันสวยงามลงตัวจริงๆ
พ่อหนุ่มที่ผมไปเคาะประตูเมื่อเช้านี้นะครับผม ไม่ยอมตื่นนะครับ ดูจากทรงน่าจะบิด แต่เราต้องมาซ่อมโรงเลี้ยงไก่นะครับ เพื่อที่เขาจะให้งูอยู่
บ้าหรือไง
เป็นงูเหลือม หลายชนิด งูเหลือมหลายประเภทนะครับผม เดี๋ยวตัดไปอีกทีหนึ่งเลยไป
อย่างนี้ไม่เจ็บง่ายดอก
ไม่เลี้ยวเป็นจักทีไม่คุกสามรอบกันว่าไม่ต้องกลัว มารำร้องเพลงลำลำรายรำเฮฮาทั้งดาวผสมสนุกทั้งนายยวนวิญญาณ นิดหน่อย งานลูกออกมาแล้วสีขา
สามีตัวดีของฉันหายไปไหน
ขอเชิญสีชมพู ทำการแสดงได้แล้วเอ่ยขอบคุณและขอบคุณประธานที่ประธาน
เป็นกิจกรรมคล่อมจังหวะนะครับ
มีเล็กน้อยสี่คนนะตาน่ารัก
ไม่ใช่แล้วอีนางยังไม่ถึงบทคนน่ารักลูกขอมาก่อน
ไอ้มือครูนี่แหละเนาะ อืม อ่ะคำนี้อ่านว่าอะไรไหนลองอ่านให้อาจารย์ฟังดู
อม ลูกน้อยก่อนตา สืบทำมา แก้วตา
แจกก่อนเลยแจกก่อนเลย ดีไหม
มาจากนี่ทั้งอีกสอง
ชักไปไม่ไปเราเมื่อกี้นี่ อันนี้กี่คนสองคนวะนี่
หรือจะติดของเงินฉันตั้งแต่
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
กอดกอดตัวเมียลองกอดกอดตัวผู้
มาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ทางต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่ ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน แค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ล้างราไม่ว่ายังไงเรายังจะ
หากวันนี้ จะมีเรา และนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนายรวม ไม่มีไว้วัน เพื่อเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน